ครับผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่สถานที่ ที่สร้างที่เขาสุนะโมสำนักปฏิบัติธรรม นะครับนี่เขาสร้างสำนักปฏิบัติธรรมนะลง footing ลงตะหม้ออยู่นะ ใครที่สนใจจะร่วมเช่าบูชาเป็นตะกรุด เป็นเหรียญรูปหล่อเหมือนต่างๆนะครับ ติดต่อได้นะครับตรงนี้นะฮะ เพื่อเลือกหาสมทบทุน ร่วมสร้างนะครับ สำนักปฏิบัติธรรมที่เขาสุนะโมเนี่ยนะท่านผู้ชม เราบุญมาฝากท่านผู้ชมนะดูว่านี่เขาก่อสร้าง นะนี่ก็เป็นเขาสุนะโม นะครับอันนี้ก็สภาพ เป็นอย่างนี้ อันนี้ถ้าลมมาจะเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชม ที่กันแดดกันฝนกันลม นี่เป็นทางขึ้นนะ แล้วก็จะเป็นทาง เดินธรรมดาลูกรัง นะครับ เดินแค่นี้ยังเหนื่อยเลยคิดเนี่ยผู้ชม อันนี้จะเป็น แม่กวนอิม นะครับ ที่เขาสร้างนะ เนี่ยตรงนี้ฮะที่เขาสร้างที่พาไปดู นะครับรูปแบบ ต่าง มีลิงด้วยนะฮะ ลิงเขาสอนมาก เนี่ย สถานที่ที่เป็นสำนักปฏิบัติธรรมที่ให้ผู้ชมได้ชมนะฮะก็อย่างที่เห็นนี่นะครับ